สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo ค่ะทุกคนหลังจากที่ลงคลิป ดวงความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพไปแล้วนะคะสำหรับคนวันอังคารคลิปนี้จะเป็นการพูดถึงการงานแล้วก็การเงินนะคะในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนแต่ว่ารู้ตัวเลยว่าทำคลิปไม่ทันวันที่ 1 นะ <laughs> ก็ต้องขอโทษทุกๆคนนะคะแต่คิดว่าจะได้ฟังพร้อมๆกันไม่เกินวันที่ 2 แน่ๆนะกำลังอยู่ในช่วงแบบพยายามตัดคลิปอยู่นะคะ โอเคค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ เราไปดูกันซิว่าการงานแล้วก็การเงินนะคะสำหรับคนวันอังคารเนี่ยจะมี สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคนวันอังคารบ้างคะมีอะไรที่เราต้องตั้งหลักรับมือบ้างหรือเปล่าหรือว่ามีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาบ้างไหมนะทั้งการเงินแล้วก็การงานแต่ว่าเดี๋ยวพี่หมอขออนุญาตเริ่มที่การงานนะคะ อ่ะ เราไปดูกันซิว่าการงานนะในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ของคนวันอังคารนะคะ มีสถานการณ์ยังไงบ้าง คนเกิดวันอังคารนะการงานในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นี่ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ มีความสุขอ่ะเอาใช้คำนี้ก่อนเลยเพราะ The World ขึ้นนะคะ The World คือรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองทำรู้สึกมีความสุขกับสถานการณ์ตรงหน้ารู้สึกพึงพอใจกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เกิดมาเป็นพลังงานหลักของคนวันอังคารพี่หมอก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วง 2 อาทิตย์ที่แฮปปี้มากๆเปิดมาก็ชื่นใจแล้วเนาะนั่นหมายความว่า หลายๆคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะ ใช้คำว่าบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่ตัวเองทำ มีโอกาสประสบความสำเร็จ ไปถึงโกที่ตัวเองตั้ง ไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งนะคะแล้วก็ บางคนเนี่ยจะมีพวกไอเดียสร้างสรรค์นะความคิดสร้างสรรค์ไอเดียสร้างสรรค์ช่วงนี้ไอเดียบรรเจิดอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นมีไฟ มีพลังในการทำงานเกิดขึ้นนะคะแม้ว่า มันจะเป็นสิ่งที่คนวันอังคารรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำดีไหม <laughs> อาจจะมีความแบบ นิดนึงอ่ะด้วยความที่เขาเป็นเด็กนะคะไพ่เด็กไม้ รู้สึกว่า อาจจะยังเอาแน่เอานอนกับพลังงานนี้ของตัวเองไม่ได้หรอกแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมีไฟดูมีเป้าหมายขึ้นมาเบาๆเหมือนกันนะ แล้วก็ คิดว่าจะลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยในช่วงอาทิตย์นี้นะคะแต่ว่าทำแบบ happy อ่ะมันไม่ได้เครียดเท่าไหร่นะคะเป็นช่วงอาทิตย์ที่เอาข้อดีละกันข้อดีคือมีความสุขกับการทำงาน enjoy กับการทำงานรู้สึกพอใจผลงานที่ตัวเองทำออกมา มองทั้งหมด2อาทิตย์แล้วรู้สึกว่า โอเคเป็นช่วง2อาทิตย์ที่ฉันรู้สึกว่ามันสบายใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นข้อดีต่อมาคือมีคนให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดีนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะทำงานคนเดียวคุณจะทำงานเป็นทีมอะแต่เมื่อคุณจะต้องไปดีลกับใครก็ตามไปขอความร่วมมือจากใครก็ตามหรือว่าไปทำงานร่วมกันกับใครก็ตามนะคะในบริบทไหนก็ตามอาชีพไหนก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าคนเหล่านั้นเนี่ยให้ความร่วมมือกับคุณเป็นอย่างดี นะ โดยส่วนใหญ่นะคะบางคนจะมีข่าวดีด้วยค่ะมีข่าวดีเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วง 1-2 อาทิตย์นี้ ฟังอย่างนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่าไพ่4ดาบและไพ่3ดาบไม่มีอิทธิพลกับผมหรือหนูหรือเราเลยเหรอคะอะไรประมาณนี้พี่หมอก็จะบอกว่ามีแน่นอนค่ะแต่ว่ามันไม่มากพอที่จะมาทำลายความสุขของคนวันอังคารน่ะนะฟังแล้วมันรู้สึกดีไหมนะคือมันมีค่ะมันก็มีเรื่องจุกจิกบ้างตามประสาในการทำงานนะคะมีจังหวะที่เราต้องใช้ความคิดแบบ เป็นเหตุเป็นผลใช้ตรรกะในการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะใช้ ความหนักแน่นความชัดเจนกับเรื่องนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เป็น part ที่เครียดอะนะมัน joy นะมัน chill มันสบายๆแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าในช่วงวันที่1ถึงวันที่15นะการงานของคนวันอังคารเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าอะไรดี stable เนาะมันราบรื่นมันมั่นคงแล้วมันก็มีความสุขดีกับการทำงานนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคเนี่ยมัน มีแต่มันน้อยมากมันจะมาจากเรื่องอะไรได้บ้างก็มองว่าอาจจะมาในเรื่องของ ข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะอาจจะทำให้เราขยับทำอะไรมากไม่ได้นะในบางช่วงนะคะ ถ้าบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ตัวบทกฎหมายมีข้อกฎหมายมีเงื่อนไขมีสัญญามีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงานมันจะมีลักษณะที่แบบว่า อย่างที่พี่หมอบอกว่าคนวันอังคารจะมีไฟหรือว่ามีไอเดียบางอย่างเกิดขึ้นเนาะอยากจะทำแต่ว่าไอเดียนั้นมันอาจจะไปติดอะไรบางอย่างค่ะท้ายที่สุดเรา เราอาจจะไปต่อกับสิ่งนั้นไม่ได้ก็ต้องเบรกหรือว่าพักมันเอาไว้ก่อนอาจจะไปติดเงื่อนไข ติดข้อกฎหมายติดข้อบังคับอะไรบางอย่างทำให้เราแบบเอ้ยทำตามไอเดียเราขนาดนั้นไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่ท้ายที่สุดอะ คนวันอังคารก็ไม่ได้เดือดร้อนนะพี่หมอมองว่าก็โอเคไม่เป็นไรก็เข้าใจอารมณ์ประมาณนี้ก็เข้าใจนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอจังหวะถัดไปรอโอกาสถัดไปอารมณ์ประมาณนั้นนะคะส่วนในไพ่3ดาบสำหรับพี่หมอเนี่ยมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาจุกจุกจิกจิกปัญหาซ้ำซากปัญหาที่ทำให้ ต้องใช้คำว่าเวลาเจอปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันจะมีคำนึงเกิดขึ้นมาก็คือรำคาญอะ หงุดหงิดอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ข้อเสียของมันคือมันเป็นปัญหาเดิมเนี่ยแหละปัญหาซ้ำๆซากๆปัญหาจุกๆจิกๆแต่ปัญหาเหล่านี้มันมักจะแก้ไม่ค่อยได้ค่ะมันเหมือนกับว่า เราต้องเจออยู่งั้นอ่ะเราต้องเจออยู่งั้นอ่ะแล้วก็ มันมีโอกาสจะเกิดจากคนอื่นได้ด้วยไม่ได้เกิดจากตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นเราแก้ปัญหาที่คนอื่นทำไม่ได้ค่ะเขาต้องเป็นคนแก้เพียงแต่ว่าปัญหาเหล่านี้มันมากระทบเรา ฟังแล้วก็อาจจะงงหน่อยบอกว่าคนให้ความร่วมมือในการทำงานดีเราก็ต้องแยกประเด็นนะคะมันมีทั้งคนที่ดีและไม่ดีนะในชีวิตเราในช่วง 1-2 อาทิตย์นี้นะคะคือวันที่1หรือวันที่15เนี่ยโอกาสเจอคนดีๆมีเยอะก็จริงแต่โอกาสเจอคนที่เข้ามาสร้างความรำคาญใจหรือเป็นปัญหาในการทำงานให้เราก็มีเยอะเหมือนกันก็ไม่ใช่มีเยอะก็มีเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องไปตั้งหลัก หรือว่าเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับปัญหาข้อนี้ด้วยเท่านั้นเองค่ะนะแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยมีโอกาสใหม่ๆด้วยนะคะมีคนมายื่นข้อเสนอหรือ offer ข้อเสนอดีๆในเรื่องของการงานให้กับคุณด้วยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้สึกหรือว่ามี plan นะวาง plan อยากจะไปทำงานต่างประเทศนี่ก็โดดเด่นนะคะถามว่าได้ไปไหมอันนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็น part ของคนที่มองโอกาสหรือว่าการทำงานต่างประเทศเอาไว้ช่วงนี้หางานต่างประเทศอยู่หรือว่ากำลังแบบ มองลู่ทางให้ตัวเองอยู่อยากไปทำงานไปเติบโตต่างประเทศเนี่ย อันนี้จะโดดเด่นมาใน part ของพวกเรื่องวีซ่าค่ะแปลว่าในช่วง 1-2 อาทิตย์นี้เนี่ย เราอยู่ในช่วงกำลังดำเนินการเรื่องนั้นอยู่หลายๆคนนี่อาจจะเข้ามาฟังเนี่ยมันลุ้นด้วยนะว่าจะมีผลเรื่องนั้นเกิดขึ้นไหมก็จะบอกว่ามีนะคะอันนี้บอกเลยว่ามีนะคะ อย่างที่บอกแหละเราอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องที่แบบเราไปติดข้อกฎหมายข้อสัญญาเงื่อนไขบางอย่างอันนี้เนี่ยจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้วีซ่านะแต่พี่หมอมองว่าเขาอาจจะเหมือนกับว่ามีบางอย่างกลับมาให้เราทำเพิ่มหรือว่ายื่นเพิ่มขอเอกสารเพิ่มอะไรทำนองนี้ค่ะ ก็จะผ่านไป ส่วนตัวมองว่าก็จะผ่านไปนะในท้ายที่สุดนะคะ ยิ่งงานต่างประเทศเนี่ยยิ่งโดดเด่นจะบอกให้อย่าไปกลัวนะคะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปตามสเต็ปของมัน คนวันอังคารผ่านได้หมดเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ดีของคุณค่ะ นะอันนี้เป็นในเรื่องของการงาน เราไปฟังในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่านะคะการเงินของคนเกิดวันอังคารนะเป็นยังไงบ้าง การเงินนะคะ ในช่วง 1-2 อาทิตย์นี้พี่หมอมองว่า ค่อนข้างดีใช้คำว่าดีหรือใช้คำว่ามั่นคงดีใช้คำว่ามั่นคงดีกว่าค่อนข้างมั่นคงนะคะ คือยังอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วกัน <laughs> มันก็วนกลับมาที่คำว่าดีเนาะยังอยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะเกณฑ์ดีที่ว่าคือความมั่นคงอ่ะ อยากจะดึงทุกคำพวกนี้มาใช้นะคือมันมีดีหลายหลายแบบอะค่ะบางคนก็จะดีในเรื่องของรายรับ บางคนก็อาจจะไปดีในเรื่องของโชคลาภบางคนก็อาจจะไปดีในเรื่องของ โอกาส ทางการงานที่แบบว่าสร้างความ ร่ำรวยให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของคนวันอังคารในช่วงวันที่1ถึงวันที่15มันไม่ใช่แบบนั้นพี่หมอมองว่ามันเป็นความมั่นคงที่ จะบอกว่ายังไงดีอะคุณลงมือทำอะไรบางอย่างในช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ยแล้วการเงินของคุณมันจะไปมั่นคงในอนาคตบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการเก็บการออมก็ได้นะคะการลงทุนก็ได้นะคะอะไรใดๆนะ มีเกณฑ์ได้เงินในลักษณะเช่น เงินมันมีเกณฑ์ได้เงินจากการลงทุนก่อนหน้านี้ด้วยค่ะเงินที่คุณวางแผนเอาไว้ก็ได้ค่ะแล้วมันมาเกิดผลในช่วงอาทิตย์นี้ อย่างเช่นประกันตกเบิกนับหมดเลยนะโบนัส ได้หมดเลย ช่วง 1-2 อาทิตย์นี้มีเกณฑ์จะได้เงินจากสิ่งนั้นนะคะแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะรับซ้ายจ่ายขวานิดนึงนะคือมันมีความมั่นคงแหละย้ำ คือมีเงินให้จ่าย แต่ว่าได้มาปุ๊บมันต้องจ่ายมันเหมือนมีเรื่องให้ได้ใช้นะคะเหมือนมีเรื่องให้ได้ใช้มีภาระมีหน้าที่รับผิดชอบค่อนข้างเยอะ แต่มองว่า มันก็ยังอยู่ใน part ที่ดีอะสำหรับพี่หมออะมันเป็นช่วงที่เหมือนกับเราไม่ได้เครียดเรื่องการเงินอะ ไม่เครียดนะแต่ว่าอาจจะต้อง ถ้าจะเครียดก็จะเครียดในลักษณะที่ว่าจะจัดสรรยังไงบริหารการเงินตัวเองยังไงหรือว่าอาจจะคิดว่าอยากจะเอาเงินไปทำอะไรไปเครียดแบบแนวๆนั้นนะคะแต่ไม่ได้เครียดว่าฉันจะหาเงินจากไหนฉันจะไปเอาเงินจากไหนฉันจะมีเงินไหมฉันจะแบบ แก้ปัญหานี้มันไม่ได้เครียดแบบนั้นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เผลอๆก็ไม่ใช่ไพ่เครียดแต่มันคือการคิดเนาะ <laughs> มันคือการคิดนะคะคิดอยากลงทุนคิดอยากทำอะไรเพื่อให้เงินตัวเองมันงอกเงยอารมณ์ประมาณนี้ อาจจะ ถามว่าได้ทำเลยไหมหลายๆคนน่ะถ้าอยากลงทุนน่ะได้ค่ะมีเกณฑ์อ๋อแล้วบางคนจะมีโอกาสแบบได้เงินฟลุกๆในบางเรื่องด้วยนะก็อย่างที่พูดแหละ ในขณะที่เห็นมาหลายคนแล้วอ่ะบางทีพี่หมอทักว่า จะมีพวกได้เงินแบบประกันตกเบิก โบนัสสวัสดิการนู่นนี่นั่นหลายคนจะมองภาพตัวเองแล้วจะรู้สึกว่ายากค่ะไม่มีเกณฑ์ค่ะยังไม่เห็นโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็จะมาอัปเดตกับพี่หมอเสมอเลยว่าได้หนูได้เงินจากอันนั้นจากอันนี้จริงๆเนี่ยมีหลายคนมากๆนะคะไม่เคยหลุดโผเลย2ใบเนี้ยขึ้นพร้อมๆกันน่ะมองว่ามันจะได้เงินมาแบบฟุกๆแต่นะมันก็เป็นเงินที่คุณ จ่ายไปไว้อาจจะนานมาแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วมันย้อนกลับมาหาคุณในช่วงเดือนนี้เท่านั้นเอง แค่ไม่ได้นึกอ่ะไม่ได้นึกว่าจะได้อ่ะหลายๆคนจะเป็นเวอร์ชันนั้นนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นขึ้นคล้ายคนวันจันทร์เลยเป็นเงินมรดกได้ด้วยเป็นทรัพย์สินมีค่าเป็นมรดกตกทอดได้ด้วย เวลาพูดมรดกเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าอ่ะมีเดทติดมาบางคนใจเสียแล้วไม่ใช่นะคะไม่ได้หมายความว่าจะมีใคร ถ้าพูดตรงๆก็ตายอ่ะหรือเสียชีวิตอ่ะแล้วเงินมาถึงเราไม่ใช่นะคะคือมันเป็นแบบนั้นได้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปไม่ได้อยากให้คิดแบบนั้นนะคะมันจะเครียดนะ มองว่ามันคำว่ามรดกอ่ะมันคือสิ่งของที่ตกทอดกันมาบางทีเขาก็ยังมีชีวิตอยู่แต่เขาอยากให้อ่ะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยนะเหมือนพี่หมอมีเพื่อนอ่ะ <coughs> คุณพ่อเขาอ่ะ ก็มีบ้านแบบมีฐานะแล้วกันเนาะประมาณนี้นะคะคุณพ่อเขาว่ามีรถหลายคันเนี่ย พอลูกเขาเรียนจบอันนี้นานแล้วนะเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆพอลูกเขาเรียนจบอะค่ะเขาก็แค่ให้รถน่ะเป็นลูกเป็นของลูกเขาก็คือโอนเป็นของลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็คือมรดกนะคะ แต่พ่อเขายังอยู่ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่นะคะคือมันไม่ได้หมายความว่า จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตายจากกันไปแล้วถึงจะได้อะไม่ใช่นะแต่มันอาจจะอารมณ์แบบ เก่าเขาใหม่เราอารมณ์ประมาณนี้คำว่ามรดกหรือว่าเขาแค่รู้สึกอยากให้บางทีมันก็แค่นั้นเลยค่ะไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในบางคนนะคะแล้วก็ จะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาด้วยจะมองเป็นเรื่องของรายได้ไปเลยก็ได้ค่ะบางคนอาจจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะเอามาให้เราได้หมุนได้อะไรนะแล้วก็ รายจ่าย อ่ะพี่หมออยากให้ไประวังในเรื่องของสุขภาพแล้วกันนะคะมีเกณฑ์จะเสียไปกับเรื่องสุขภาพไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้แล้วว่าอ่านสุขภาพคนวันอังคารเป็นยังไงบ้างแต่ว่า <coughs> มันจะมีเกณฑ์ค่ะ มีเกณฑ์เสียเงินกับสุขภาพตัวเองหรือสุขภาพคนในบ้านหรือสุขภาพคนใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมดแต่ไม่ร้ายแรง มองว่าไม่ร้ายแรงหรอก เราแค่จ่ายเพื่อให้จบอารมณ์ประมาณนี้นะคะจ่ายเพื่อให้จบอ้อแล้วก็บางคนถ้าใครมีปัญหาคดีความโดยเฉพาะคดีความที่มันมีตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้ว ยังไม่จบหมายถึงคดีความยังไม่จบ หรือว่าอยู่ในชั้นหรือขั้นตอนของการไกล่เกลี่ยกันได้มันมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเพื่อจบปัญหานั้นได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือมันควรถือเป็นข้อดีได้ไหมนะเราก็ไม่ต้องไปศาลต่อเราไม่ต้องไปคดีไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปขึ้นโรงขึ้นศาลต่ออย่างเงี้ยแต่เราเคลียร์กันได้มันมี part นั้นด้วยนะคะหรือกลับกันเป็นคุณได้จากเขาด้วย เนี่ยถ้าเป็นพวกเรื่องคดีความนะยังเข้าเกณฑ์พวกนั้นได้อีกนะคะ คุณแบบกำลังฟ้องร้องเรื่องเงินกันอยู่เนี่ยอาจจะได้มานะอารมณ์ประมาณนี้นะคะมันมีไพ่ของชัยชนะเกิดขึ้นพอดีด้วยนะ อ่ะอันนี้ก็เป็น part ของ การงานและก็การเงินค่ะของคนวันจันทร์นะ เอ้ยขอโทษของคนวันอังคารจนได้จะจบคลิปอยู่แล้วเชียวของคนวันอังคารนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงอาทิตย์ที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของการงานเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วก็เป็นช่วงที่ happy มีความสุขนะก็กอบโกยค่ะเป็นช่วงกอบโกยพี่หมอจะชอบใช้คำนี้กับดวงแบบเนี้ยเวลามาดูก็จะพูดกับลูกดวงว่าโกยไว้ถ้าขึ้นความสุขก็กอบโกยความสุขถ้าขึ้นโดดเด่นการเงินก็กอบโกยการเงินถ้าขึ้นโดดเด่นการงานก็ไปกอบโกยผลงานในสายอาชีพตัวเองนะคะก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์กับคนเกิด วันอังคาร <laughs> เกือบผิดอีกแล้วนะคนเกิดวันอังคารนะคะแล้วก็ เอาไปปรับใช้นะ อันไหนที่ฟังแล้วรู้สึกหูดีจังเลย มีเกณฑ์มรดกหรอ มีเกณฑ์มีโชคหรอ มีเกณฑ์นู่นนี่นั่นหรออะไรอย่างเงี้ยที่เป็น part ดีน้อมรับกลับไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ฟังแล้วรู้สึกมันขุ่นจังเลย อุ้ยทำไมทักแบบนี้ล่ะนู่นนี่นั่น วางไว้ตรงนี้ไม่ต้องเอาไปนะคะ แล้วก็มันคือดวงรวมนะคะ ทุกคน จริงๆพี่หมอไม่รู้จะพูดย้ำทำไม เพราะคิดว่าหลายๆคนเข้ามาดูอ่ะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนที่ชอบฟังคลิปแนวนี้อยู่แล้วนะ ก็จะ get อยู่แล้วแหละว่า มันเป็นดวงรวม มันไม่ใช่ดวงเรา คำนี้มันตอบทุกอย่าง ก็อาจจะแต่บางคนฟังอ่ะบางคนอาจจะไม่ได้ฟังบ่อยๆ หรือว่าเขาอาจจะมีความคิดฟังบ่อยก็จริงอ่ะแต่ก็ยังรู้สึกงงว่ามันดวงรวมไม่ใช่ดวงเราแล้วฉันจะเข้ามาฟังทำไมบางคนนะ พี่หมอก็จะบอกว่า คำว่าดวงรวมอ่ะจริงๆอ่ะการนั่งฟังคลิปแบบนี้อะค่ะใน YouTube แบบไม่แตกต่างอะไรกับการที่คุณไปอ่านเจอตามเพจตามเว็บไซต์ตามโซเชียลต่างๆว่าราศีนั้นราศีนี้คนเกิดวันนั้นคนเกิดวันนี้มีเกณฑ์นู้นมีเกณฑ์นี้มันเหมือนกันเลยค่ะนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าดวงรวมทำไมตอนที่เราฟังแบบนั้นหรือเราอ่านแบบนั้นเรารู้สึกแบบว้าว กับตัวเองเพราะเขามักจะลงเรื่องดีถูกไหม มีเกณฑ์ถูกหวยมีเกณฑ์รวยมีเกณฑ์นู่นนี่นั่นราศีนั้นราศีนี้เราก็จะอยากได้เนาะแต่พอเรามานั่งฟังคลิปที่มันแบบยาวๆแล้วเขาพูดทั้ง part ดี part เสียบางคนอาจจะขุ่นใจกับ part ไม่ดีก็จะรู้สึกอินเนาะจริงๆพี่หมอควรดีใจเนาะที่ลูกดวงอิน <laughs> ว่าแบบเขาฟังเราแล้วเขาอินอะแต่ในความเป็นจริงอะ อยากให้ฟังแล้ว joy ถ้าเรื่องดีรับไปเลยย้ำแล้วย้ำอีกว่ารับไปเลยค่ะรับไปได้เลยมันเป็นพลังงานบวกดีแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะฟังแล้วเครียดก็ทิ้งเอาไว้ค่ะเพราะเจตนาไม่ได้อยากให้เครียดนะคะเจตนาอยากให้ฟังแล้วเกิดประโยชน์ก็คือเอาไประมัดระวังเอาไปปรับใช้เห็นว่าดีแล้วจังหวะชีวิตตัวเองตอนนี้กำลังมีแผนแบบนี้อยากทำแบบนี้เอ้าหมอดูบอกทำได้ แน่นอนไม่ได้ให้เชื่อหมอดูแต่ให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ดวงเนี่ยฟังแล้วเหมือน support เนาะถ้า part ดีขึ้นในจังหวะที่เราอยากทำอะไรอยู่พอดีรีบทำเลยแต่ถ้าเกิดว่า เขาเตือนเราอาจจะได้ชะงักไงเราอาจจะได้หยุดคิดก่อนแต่ท้ายที่สุดจะทำหรือไม่ทำมันอยู่ที่ตัวเราถูกไหมคะนะโอเคอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของคนเกิดวันอังคารนะคะในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินในระหว่างวันที่1ถึงวันที่15หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ